สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการต่อเล็บเจลด้วยปลายทิปนะคะ ปลายทิปก็จะมีหลายสีนะคะ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้แบบไหน เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมหน้าเล็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมหน้าเล็บให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเตรียมหน้าเล็บให้เรียบร้อยแล้ว ตะไบเล็บ ตะไบเอาความมันออกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงตัวน้ำยา บอนเอทนะคะ แล้วก็ไพรเมอร์นะคะ อันนี้เราก็เตรียมหน้าเล็บอะไรไม่มาก เพราะว่าหน้าเล็บค่อนข้างเริ่มจะบางแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เติมใส่น้ำยา ไม่ใช่เติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ทู in วัน นะคะ ซึ่งมีตัวบอนเอทและไพรเมอร์อยู่ร่วมกัน ที่ร้านอังก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลงน้ำยาค่ะ ลงเฉพาะหน้าเล็บนะคะ ไม่ต้องให้โดนหนัง เว้นโคน เว้นขอบด้านข้าง ข้างละหนึ่งมิลเหมือนเดิมค่ะ รอให้น้ำยาเซ็ตตัวอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตัวปลายทิปให้เข้ากันกับหน้าเล็บจริงของเรานะคะ ของอังก็จะขอเลือกเป็นเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด แล้วก็ลองมาทาบดูนะคะ ดูว่าด้านข้างนะคะ ด้านข้าง กดเข้าไปนะคะ มันจะมีรอยตรงกลางเห็นไหมคะ จะมีช่องอยู่ เราก็กะให้ช่องอะค่ะ ช่องตรงด้านปลายเส้นด้านล่างอะค่ะ ให้อยู่กับปลายเล็บของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นกาว กาวที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้กาวตัวนี้จะบอกว่าดีค่ะ เพราะว่าจุกข้างใน จุกข้างในจะมีเอ่อเหล็กอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้กาวเวลาเราเก็บกาว การเก็บกาวมันก็จะดีขึ้น เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กาวลงไปนะคะ ใส่ตรงช่องเลย ใส่กาวตรงช่อง อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะแบบว่าออฟฟิศก็จะแบบรกๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไล่กาวนะคะ เอากาวลงอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่กาว แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็กดทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สัก สิบห้าวินะคะ ก็นับไปเลย หนึ่ง สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอ้ ไม่ใช่ <laughs> โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเก็บ แต่ถ้า พี วี ซี ไม่ใช่ พี วี ซี เอ่อ ปลายทิปอะค่ะ มันยาวหรือว่ามันใหญ่กว่าเล็บจริงนะคะ ก็ตะไบออกได้ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัด พี วี ซี นะคะ ก็ตอนนี้กาวอาจจะยังไม่ค่อยเซ็ตตัวนะคะ ก็ใช้มือประคองช่วยไปก่อน ก็กะความยาวนะคะ กะความยาวประมาณนี้ เดี๋ยวนะ กะความยาว อ่า ประมาณนี้นะคะ พอได้ทรงแล้วใช่ไหมคะ พอเราตัดเสร็จ เราก็มาแต่งทรง เสร็จแล้วก็มาแต่งทรงกันนะคะ อย่าลืมปิดฝาอุปกรณ์ทุกครั้งนะคะ อ่า จะขอเปิดนิดนึง เสร็จแล้วตะไบนะคะ ด้านข้าง แต่งทรงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ควรที่จะมีเครื่องดูดฝุ่นไว้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยต่อร่างกายของเราด้วย
ข้างหนึ่งก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างขวาเราก็จะทำไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าเราใช้ด้านซ้ายทำ อ่ะ อันนี้ก็จะแต่งทรงแบบ เอ่อ ทรงอะไรอะ ลงศพเหรอ <laughs> ทรงคล้ายๆแอลมอนนะคะ แต่ว่าจะมีหักมุม ก็จะหักมุมด้านข้างเข้ามานิดนึง ไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆ เทคนิคแต่ละคนแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมตะไบด้านข้างด้วย เพราะว่ามันจะมีเศษ อ่า แล้วก็หันดูอย่างนี้นะคะ ว่าทรงเล็บเราได้ยัง
การตะไบนะคะ ตะไบตรงนี้รอยต่อนะคะ เราจะตะไบรอยต่อ แล้วก็ตะไบความมันของหน้าเล็บปลายทิปออกนะคะ เสร็จแล้วด้านข้างอย่าลืมตะไบด้วยนะคะ วันนี้ก็มาสอนเทคนิคในการ ต่อเล็บปลายเล็บทิปนะคะ แบบปลายเล็บทิป การต่อเล็บก็จะมีหลายวิธีนะคะ แบบ เอ่อ การขึ้นฟอร์ม เล็บดูโอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายแบบ แต่ว่าอังวันนี้ขอต่อแบบ ขอต่อแบบอะไรอะ แบบ พี วี ซี บ้างนะคะ ปกติจะขึ้นฟอร์ม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ขึ้น เพราะว่าอีกข้างหนึ่งทำไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าการขึ้นฟอร์มอังอาจจะขึ้นนาน แต่ถ้าเล็บ เอ่อ ปลายทิปอะค่ะ จะแป๊บเดียว ก็ติดเหมือนการต่อ ต่อ เอ่อ พี วี ซี นะคะ แต่แค่ว่าเรา มันจะเป็นเล็บทิป มันก็จะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เอาให้แบบว่ามัน slope ให้มันแบบว่า เท่ากันเลยนะคะ นี่ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะลงเบสนะคะ การต่อเจลต้องลงเบสทุกครั้งนะคะ แล้วก็ใช้เช็ดหน้าเล็บหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีฝุ่น อ่ะ พอเช็ดหน้าเล็บเสร็จนะคะ เราก็ ลง ยาวไปไหมเอ่ย เราก็มาวัดไซส์ก่อนนะคะ โอเค เท่ากัน เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงเบสได้เลย ลงเบสนะคะ ถ้าเล็บยาวก็ลงจาก ปลายก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มไปตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็ไปที่ โคนนะคะ โคนก็เหมือนเดิมค่ะ เว้นนะคะ เว้นช่วงหัวโคน ช่วงโคนนะคะ หนึ่งครึ่ง ครึ่งมิลก็ได้ค่ะ หรือว่าก็หนึ่งมิลนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ตัดหนังนะคะ ขี้เกียจตัด โอเค เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอบค่ะ สามสิบวิ อ่า อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติม เจลนะคะ เจลนี้สามารถใช้เป็นเนื้อเจลตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ของอังจะใช้เป็น hard gel นะคะ อันดับแรกเราก็ นะคะ ใช้ hard gel ตัวนี้นะคะ ตัก แล้วก็ป้ายลงไปค่ะ อ่า ตรงรอยต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กัน หัวเล็กๆนะคะ พู่กันเจล ทีนี้ก็ทำการไล่นะคะ อย่าลืมนะคะ เว้น เว้นไว้นะคะ ช่วงโคนนะคะ แล้วก็ด้านข้าง หนึ่งหรือครึ่งมิลก็ได้นะคะ อ่า ก็ค่อยๆทำไปนะคะ มือก็เบาๆ ถ้าเราใช้พู่กันใหญ่มันก็จะเกลี่ยยากหน่อยนะคะ เนื้อเจลเราจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ที่ร้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปเลย แต่ว่าที่ร้านอังใช้เป็น hard gel นะคะ โอเค เราก็เกลี่ยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้สม่ำเสมอกันนะคะ ค่อยๆทำ มือใหม่ก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่นั้นเละแน่ค่ะ โอเค ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดปลาย ปิดปลายนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ อ่า ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าตั้งกล้องตรงหรือเปล่า อืม ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดู ยกมือดูเห็นไหมคะว่ามันยังไม่เรียบ ถ้ายังไม่เรียบเราก็ยกมือดูใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆไล่ค่ะ ค่อยๆไล่เนื้อเจลตรงไหนที่มันไม่เรียบแล้วก็ไล่เข้าไปเรื่อยๆ อ่า โอเค เนื้อเจลแต่ละเนื้อเจลจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเนื้อเจลก็จะแบบเหลวมาก ถ้าเหลวมากก็แบบ เวลาเราใส่นะคะ มันก็จะแบบไหล แต่ว่า hard gel ตัวนี้มันก็จะมีค่อนข้าง มันจะมีความหนืดหน่อย เราก็จะเกลี่ยได้ตลอดเวลานะคะ โอเค ตรงไหนมีฟองอากาศก็ปัดออกได้นะคะ ค่อยๆไล่ เนี่ยถ้าเรามือหนักไปนะคะ ค่อยๆสะกิดนะคะ กิดไปเรื่อยๆ อย่าลืมเว้นด้านข้างไว้นะคะ เว้นโคนหนึ่งมิล โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปอบ หกสิบ วินะคะ การ การอบเจล แต่ถ้าเบสนี่ใช้เวลา สามสิบ วินะคะ ค่ะ หลังจากอบเนื้อเจลนะคะ หกสิบ วิ เราก็เช็ดหน้าเล็บนะคะ เพราะว่าเนื้อเจลมันจะมีความหนืดอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตะไบนะคะ ให้ได้ curve ที่สวยงาม ถ้าเราไม่ตะไบนะคะ เนื้อเจลข้างบนเนี่ยค่ะ มันก็ยังแบบว่าขรุขระนะคะ ผิวมันยังไม่เรียบพอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตะไบนะคะ ตะไบนะคะ ไม่ ไม่ ไม่แนะนำให้ลูกค้าตะไบแบบ แบบตรงอย่างนี้นะคะ ดิ่งตรงนะคะ แนะนำให้ลูกค้าตะไบแบบ slope นะคะ การตะไบ slope อะ มันจะแบบว่าทำให้ เอ่อ หน้าตัวเนื้อเจลเราหน้าเล็บเรามันจะไม่ได้ดูแบนๆไป มันจะมีความแบบว่าโค้งๆเห็นไหมคะ อันนี้เห็นเล็บไหม เนี่ย มันยังจะมีความแบบว่า อืม มีความโค้ง มันก็จะดูแบบสวยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเรียบไปอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็จะตะไบให้มันแบบ slope slope หน่อยนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะ เราไม่ได้แบบว่าเน้นตรงเกินไป วันนี้เราก็จะมาทาสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ เอ่อกรูตูนะคะ ที่ เอ่อ ที่อังได้เลือกใช้นะคะ กรูตู คอลเลกชันใหม่ของ ไอ จี อ๋อ ไม่ใช่ใหม่สิคะ อาจจะเป็นคอลเลกชันเก่าหรืออะไรจำไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นคอลเลกชันที่อังชอบมาก เนื้อสีค่อนข้างดีเลย แล้วก็ เอ่อ แดงมะเหมี่ยวลูกค้าหลายคนก็ชอบนะคะ ไม่ชอบ เอ่อ ลูกค้าบางคนเขาแบบไม่อยากได้แบบแดงเกินไป มันอาจจะแบบว่าขัดกันกับสีผิวหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าแดงมะเหมี่ยวนี่ ไม่ว่าจะสีผิวไหนนะคะ ก็สามารถสวยได้ ก็คือจะทำให้มือเราดูสว่างขึ้นนะคะ ดูขับผิว เพราะว่าอังไม่ได้ทาสีแดงนานมาก วันนี้ก็เลยจะมาลองใช้สีของ คอลเลกชันกรูดูนะคะ กรูตู นี่นะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อีกขออีกนิดนึง เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก อ่า เห็นไหมคะ นี่ไง สวยมาก ก็เป็นอันเสร็จ